สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสามสามท้าประลอง
สามสามท้าประลองอ่ะเป็นไงคุณ
อ่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงสร้างห้องกันเลยดีกว่าพี่มาร์ค
อ่ะ มาเขาไม่ใช่ สร้างห้องอะไรล่ะวันนี้เป็นสามสามท้าประลองแบบทัวร์นาเมนต์ซีซั่นหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเรามานั่งเล่นกัน
อ๋อ อ๋ออยากเล่นจัด
เปลี่ยนบรรยากาศซะหน่อยอ่ะรูปข้างแบบว่า
เออ
บรรยากาศเราอาจจะเหมือนรายการสามสามท้าประลองอ่ะก็คุณเลยคุณชินไง
อ่าใช่ เออแต่ว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์
อ่า อ่า
ที่หลายคนเฝ้าติดตามกันอยู่เออ
หลายคนสมัครไม่ทันต้องเสียใจด้วย
ใช่แล้ว
ก็วันนี้ก็เดินทางมาถึงรอบชิงแล้ว
ใช่แล้ว
ใครจะไปคิดว่ามันเร็วขนาดนี้
ใครเข้าชิงบ้างพี่มาร์ค
เอ็ม เอส ชลบุรีพบกับ T Thunder โอ้ยแค่ชื่อถ้าคนยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าอุ้ยใครครับเนี่ย
โอ้โห ทีทันเดอร์
เอ็ม เอส ชลบุรีหรือใคร T Thunder แนะนำ
เออ
แนะนำให้เขาด้วยเหรอ
คือ เราแข่งกันแบบออนไลน์ต้องบอกอย่างนี้
แบบคน อ่าแข่งออนไลน์ใช่
เออจนมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วต้องบอกว่าแข่งกันไปแล้ว
แข่งกันแล้วสองไม้อ่าเสมอกันใช่
เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเกมแล้วเกมเนี่ยคือเกมตัดสิน
เกมตัดสินแล้วอ่า
เออซึ่งเราก็มาดูพร้อมกับคุณผู้ชมเนี่ยแหละ
อ่า
reaction ไปพร้อมๆกันเลย
ใช่ ใช่มานั่งพิเศษวันนี้เรามานั่งพาก
เอ
อ่านั่งพากให้คนฟังให้คนดูด้วย
อ เป็นไง อ่ะต้องบอกก่อนว่าเผื่อใครยังไม่รู้ว่ามีใครบ้างอ่ะไปดูก่อนในฝั่งของทีม
เป็นไงคุณ ยังไม่รู้จัก อ่า
เอ็ม เอส ชลบุรี
อ่า
เออ เอ็มเอส
เป็นไงมีใครบ้างคุณ
ชลบุรีเนี่ยมีน็อตวา
อ่า
ซึ่งน็อตวาเนี่ยก็คือ
pro player
pro player มาที่สาม
มาที่สาม
ในโปรลีกรอบ final
รอบที่แล้ว
อ่า
ใช่ บีจีเนาะ
แล้วก็เจสิกก็คือ pro player มา
อ่านี่ก็ pro player ที่สามเหมือนกัน
ที่สามของทีมอ่า
การท่าเรือ
อ่าแล้วคนนี้ก็คือคนที่ได้รางวัลประตูยอดเยี่ยมด้วยอ่ะอีกคนนึง ก็คือโจพานุพงศ์ซึ่งเขาก็เป็น
โจพานุพงศ์
pro player ของฝั่งชลบุรีอยู่แล้ว
ชลบุรีเอฟซีอยู่แล้ว
อ่ะไปดูฝั่งทีทันเดอร์มีใครบ้าง
ทีทันเดอร์หรือว่าสามสายฟ้าแค่ชื่อก็รู้แล้ว
คุณก็อวยเกินไป
เอ้าชื่อเขาเขียนนี้
อ่าอ่า
นำทัพมาโดยทีอโลน
โอ้คุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดี
นี่ทีอโลนคุณหน้าอ่ะต่อมานะจอมคทา
โอ้โหขนลุก
มีทีอโลนแล้วจะไป
ขนลุก
เหลืออะไรอะจอมคทาสองจากสองหนุ่มจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งคู่แชมป์โปรลีกปีที่แล้วและอีกคนหนึ่งที่เขาเสริมมาเนี่ยคุณ
อ่า
คันโตน่ารวย
โอ้โห
โอ้โหนี่ก็เพิ่งได้แชมป์
แม่ง แม่งโคตรแบบ
แชมป์รายการที่เป็นตัวแทนทีมไทยไปแข่งแล้วก็รองแชมป์โปรลีกโอ้โห
เออ โคตรน่าสนใจ
ทีมนี้ที่เอาง่ายคือรวมแชมป์
อืม
ทีทันเดอร์
น่าสนใจน่าสนใจ
อ่าแต่ต้องบอกก่อนนี้ว่า สอง line-up เนี้ยสองไม่ว่าจะเป็นของ เอ็ม เอส ชลบุรีหรือว่าทีทันเดอร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ line-up official แข่งโปรลีกก็ได้
เอออาจจะแค่
อาจจะเป็นเฉพาะกิจไหม
อ่าเพราะเขายังไม่ประกาศ
อ่าใช
ซึ่ง่เราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันเออเพราะว่าเขาก็ยังอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบ ใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้ก็ต้องคอยติดตามโปรลีกกันให้ดี
เออแต่ถ้าเกิดเข้าขากันมากก็อาจจะเป็นไปได้
อ่าแต่ต้องบอกก่อนว่ารายการเรารายการเนี้ยสามสามทัวร์นาเมนต์ท้าประลองทัวร์นาเมนต์เนี่ยชิงเงินรางวัลทั้งหมดหนึ่งหมื่นนะคุณ
อืม
วันนี้ตัดสินเลยว่าใครได้ที่หนึ่งและ ห้าพัน บาทจะเป็นของทีมนั้น
เออ
แต่ที่สองก็ไม่ต้องเสียใจ สามพัน บาทก็ถือว่าลงตัวพันพันพัน
อ่า เออก็แบ่งกันง่ายดี
ที่สามร่วมก็จะเป็น ที่ละ หนึ่งพัน บาท
อ่าซึ่งที่สามกับที่สี่อ่ะได้ไปแล้ว
อ่า ได้ไปแล้ว หนึ่งพันบาทอ่า
เออเราได้กันไปแล้วมีทีมอะไร
ได้กลับแล้ว มีทีม ผมไม่อยากอยากอ่านชื่อทีมนี้เลย
อะไรอ่ะ
ท็อป ดาร์กดำอ่ะดาร์กดาร์กดาร์ก
ดาร์กนะดาร์กโอเค
โอเคอีกทีม
อ่านให้เป็นดาร์ก
<laughs> แต่อีกทีม <laughs> เป็นอีกอย่างเลย
อ่าเอาอ่านให้เป็นดาร์ก
อ่ะ อีกทีมก็เป็นขอนแก่นทีมขอนแก่นยูไนเต็ดอ่าก็อาจจะเป็นแบบ
อืม
pro player ของขอนแก่นหรือเปล่าวันนี้เราก็ไม่รู้ไม่ทราบได้ก็รอ
เออ
official ประกาศกันแล้วกัน
อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเข้า
อ่าแต่ก่อนเป็นไง ชมแมตช์มันๆแมตช์ตัดชิงแมตช์ตัดสินชิงที่หนึ่งแมตช์สุดท้ายในวันนี้
เออ ก็ฝากติดตามรายการของเราด้วยฝากติดตามเพจของเราด้วย
อ่า E-League Thailand subscribe YouTube ด่วนๆ
เออ ทุกช่องทางอ่ะ
ทุกช่องทาง Follow
อะไรกดได้กดไปเถอะ
แชร์ไลค์
อืม
กดให้หมดกดทีเดียวนะคุณอย่าไปกดย้ำนะ
เออ กดกระดิ่งด้วยก็ดีเพราะว่ามีอะไรที่มันดีๆออกมาใหม่ๆคุณก็จะทันเหตุการณ์ทันข่าวเออ
ยังไงกระดิ่งยังไง แจ้งเลยแจ้งเตือน อ่าใช่อ่าไหนคุณทำเสียงกระดิ่งหน่อย เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ยไฟเลี้ยวเหรอ
ฟังไงให้เป็นไฟเลี้ยววะนี่มันกระดิ่งรถ
เสียง กระดิ่งแล้วแหละ
ไอติมไผ่ทองชัดๆอ่ะ
อ๋อไฟทองอ่ะไม่เสียเวลา
ไม่เสียเวลาไปกันเลยดีกว่าเออ
ไปกันเลย อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูเกมในเกมเดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงเป็นเกมตัดสินของคู่นี้ละ ต้องรอดูแล้วแล้วคุณเป็นไงคุณคิดว่าใครจะชิงเงิน ห้าพัน บาทไปได้คู่นี้
ฝั่งผมผมมองว่าชลบุรี
เฮ้ยคุณออกตัวงี้นะ
อ่ะ เออไปดูรูปเกมกันเลยดีกว่า
อ่ะมาโอ้มาถึงก็จ่ายเสียแล้วครับทีทันเดอร์
เป็นไงล่ะ ตอนนี้บอลอยู่ที่โจพานุพงศ์มาที่น็อตวา โจพานุพงศ์ กลับไปที่ผู้รักษาประตูครับน็อตวา เอาบอลขึ้นมาเปิดยาวจะให้กับเจสิก
นี่ไงปอนคาตาน่ารวยดักไว้ได้
นี่แต่ยังเก็บได้ครับเจสิก เฮ้ย
นี่คาตาน่ารวยยังเพจเพจแล้วออกเอาบอลก่อนสวยล็อกไว้
เฮ้ยเจสิก เอาละแล้วจะเป็น เอ็ม เอส ชลบุรีน็อตวาเปิดยาวข้ามมา
จอมคาถาไม่ยอมครับแต่ยังได้อยู่ที่คันโตน่ารวยอีกที วนอยู่กุลีครับคันโตน่ารวย
เอาเสร็จแน่ไป โจพานุพงศ์
สวยเคลียร์โลยังดักไว้ได้แล้วจอมคาถาก็หวดลงมาข้างล่างให้ปอนอีกทีครับ
นิดเดียว
โอ้ฟาว
โอ้โหฟาวได้ไงวะ
ฟาวดิจาน คุณดูไม่ฟาวไงไม่โดนบอลเลยเมื่อกี้
โอ้หน่อยเดียวเอง
โอ้โห
โอ้โหแตะนิดแตะหน่อย
ไม่ได้แต่ตัวต้องฟาว มาแล้วทีทันเดอร์จะเปิดจากข้างหลังครับเป็นคันโตน่ารวยรับผิดชอบเปิดลูกนี้
รับผิดชอบเลยเหรอ
รับผิดชอบเลย
<laughs> เออ
สาดยาวมา
นี่เดี๋ยวดูเอาไปลุยน็อตวาออกไปทางซ้ายเนมาให้โจพานุพงศ์โอ้โหเนมาให้โจพานุพงศ์เลยวะ
แล้วบ่งไม่ได้ <laughs>
<laughs> เออน็อตวาแล้วแทงจังหวะนี้โจพานุพงศ์
รู้นี่ไง จอมรู้จอมทาสาดออกมาให้คอนโตน่าเลยอีกทีโอ้
นี่เจสิกดักได้บอลอยู่ที่น็อตวาเสียว่ะ
ยังไม่ได้ เดี๋ยวลงเข้าไปโอ้ไม่เข้า
เออหนุนขึ้นมาน็อตวาเปิดเข้ามาแล้วเจสิกหม่งไม่ได้
นี่ไงหม่งไม่ได้เก็บรับยังดีครับ
ยังเก็บได้เอ้ยโอ้โหจ่ายติดกันเอง
อ้าว จ่ายมาให้อย่างนี้ก็มาแล้วทีทันเดอร์จะสวนขึ้นมาคอนโตน่ารวยล็อกหลอกมาทีนึงแล้วลงไปยาวๆเดาไทยดีลงหลังยังไงเอาเอาเอาจ่ายให้เขาทั้งนั้น
อุ้ย เออเอ้ย เอ้ยเฮ้ย เอ อ เออล้อมไว้ก่อนล้อมไว้ก่อน
อ๋อรอบเนี่ยยังได้อยู่ทีทันเดอร์ครับ
เออ
ทุ่มมา คอนโตน่ารวยทุ่มมาโอ้โหทุ่มมาไกลเลยตัวโลนถือหลังมาจอมาทาเซตกันใหม่ครับมาซ้ายคอนโตน่ารวย
อือหือ
คอนโตน่ารวยโอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้
นี่น็อตวาไปเว้ยสวนนี่เล่นนี่จริงๆเขาเล่นระบบคล้ายๆเราเลยนะแต่เป็นระบบเราตอนที่เราตั้งรับไง
เป็นไงครับคุณ บอลไดเรกเหรอ
สำหรับเขาเขาเป็นบอล
<laughs>
direct ถ้า pro player เรียกบอล direct
อ่า แล้วบอลเรา
ถ้าเป็นเราเรียกระบบน้ำทิ้ง
ลำทีก็เคลียร์ไปก่อน
เออ เออใช่
อ่าจังหวะนี้มาอีกทีครับทีทันเดอร์ตัดมาได้ครับเทียโรนแทงมาตรงกลางจอมทา พัฒนารวยครับขวาโล่งจอมทามาแล้วปีกล็อกล็อกโอ้โห
ไปเว้ย น็อตวา บีบหน่อยนี่ดักสวย
นี่ครับโอ้ไม่ได้จำได้อยู่ทีทันเดอร์ครับ จอมทามาทีเทียโรนอยู่ริมเส้นแล้วเปิดหลอดม่วงมาเอ้าแบตใครแบตใครหมด
เอ้ยแบตใครวะแบตใครปรับแพ้แม่งเลยเอ
ไม่ใช่แบตใครวะ <laughs> เออแบตหมดได้ไงได้ทีครับทีทันเดอร์ครับ
อ
ก็ปอนออกมาซ้ายจอมทาหม่งชงมาติดฟันไดอยู่ดี
เออฟันไดเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นชื่อแต่หัวสีส้มให้เราเข้าใจว่านั่นคือเจสิกอ่า
แนว เจสิกอ่า ตัดมาได้ไงที่ทันเดอร์คุณ โอ้โหมาดุจริงนะ เกมลุกมาอย่างดุเลยอะ ดูดิ ได้แล้วจอมทาโอ้โห
นี่แล้วดูจังหวะนี้จะเป็นเอ็ม
เป็นไงคุณ
เอส ชลบุรีให้มาสวยโอ้โห
จอมทาดักได้อีกแล้วครับ
เฮ้ยไอจอมแม่งจะดักทุกจังหวะเลยเหรอวะ
เออ รู้ทุกอันเลย
เฮ้ยดึงสวยน็อตวาให้มาที่โจพานุวงศ์โอ้โหม้วนม้วนอีกที
โอ้ยสวย จอมจอมนี่ไงจอมอีกแล้วปิดท้องหลังพระมาแล้วครับปอนพัฒนารวยขวามา
เอาเออจะมาเลี้ยงผ่านกันไม่ได้ง่ายๆนะเว้ย
แต่จอมบอกมาแล้ว <laughs> โอ้โหตัดได้ทุกจังหวะจริงครับจอมทาเด่นมากเกมรับวันนี้ครับ
แม่งเอ้ย ว่าจอมันเล่นเหมือนแบบมันยืนหลังเพื่อนแล้วมั่นเก็บจังหวะโคตรดีเลยนะ
ใช เก็บได้หมดดูจอมเบิ้ลมาครับปอนยิงไปเลย
อะไรจะมายิงอะไร
<laughs> เหมือนคิดไม่ออก
คือ ไม่ได้ไม่ได้หวังจะเอาประตูหรอกจังหวะเนี้ยเผื่อฟุกเอาแต่มุม
ไปไง เตะมุมเหรอคุณ อ๋อเหมือนคิดไม่ออกแล้วไปยังไงดีอ๋อทีทันเดอร์ได้เตะมุมครับ จะเป็นเทียโรนครับหรือโตของเราเองครับเปิดเตะมุมมา เลงละดูดูจอมทาจะวิ่งเข้ากลางครับไปสอดสองมีปอน
เนี่ยดูฝั่งชลบุรียืนคุมโซนเป็นไง
ปอนวิ่งอยู่วนอยู่วนอยู่แล้วโอ้โห
เรียบร้อยเคลียร์
เอา
เอาว่ะจังหวะนี้เจสิก ออกไปทางซ้ายโจพานุวงศ์ให้ดิเออมาแล้วแล้ว
โตเข้าโต
หลุดเข้ามาสวยโอ๊ยจ่ายเข้ามาแล้วเป็นน็อตวาน็อตวายิงเอ้ยไม่ยิงวะ
โตสวยโตโตเข้า โตเข้าดิเออสวยจอม
โอ้โห
จอมเคลียร์ไปได้โอ้โหจอมลูกนี้สวยจริง
นิดเดียวเองอะ
มาแล้วจอมไม่ได้ครับแบบนี้
อีกที โจพานุพงศ์โจยกจังหวะนี้
นี่ไงปอนดักได้แล้วจอมจะสวนกลับแล้วสาดขึ้นมาให้คานารวย จอมทายังได้บอลอยู่ ยังช้าไหมครับจังหวะนี้ครับ
มาที่โจพานุพงศ์เอาเสร็จเราโอ้โห
เสร็จเราเสร็จเราอะไรล่ะคุณเสร็จเราอะไรคุณดูให้มันจบก่อน
อะไรวะ แหม เฮ้ย
เทียโลนได้ชิงมาเอ้าเราไม่เอาบอลซะงั้นแล้วคาตาน่ารวย
ไปเว้ย เจสิกวงเหมือนเก็บบอลไม่ได้
จอมยังได้เกมรับจอมดีมาก ครับเทียโลนครับ หาอยู่หาหาใคร
หาไม่เจอแล้วล้อมไว้หมดแล้ว
หาหาใคร หาใคร
เอาวะน็อตว่า
อ๋อ
น็อตวาให้มาที่โอ้โหเสี่ยงนะเนี่ย
เอาจ่ายสวยดิจ่ายสวยดิบอลอย่าให้ผิดหวังจ่ายดิบอลโอ้โห
ตายแล้ว เสร็จนี่เป็นไงอันนี้เป็นไงล่ะวืดไปทีนึงตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ โอ้ปอน ปอนยิงครับ
เออ
แม่แต่ยังเซฟไปได้นะชลบุรี
ไม่ง่ายนะบอกก่อน
มาแล้วจอมจอมจะจับยาวนิดนึง
นี่ อ่ะเจสิก พาบอลขึ้นมากลางสนามออกไปทางซ้ายอยู่ที่พานุพงศ์ พานุพงศ์นี่เขาไม่ไล่บอลเห็นไหมไม่ไล่บอลก็เสร็จเราดิวะ
ยังไงยังไงนี่ดูจอมจอมวิ่งรอแล้ว จอมวิ่งรอแล้วจอมจะแทงเหรอนี่ไง้
โอ หาจังหวะตั้งนาน
อ่าเหมือนจะรอนานหน่อยจังหวะนี้แล้วโตตัดได้ก็โดนตัดอยู่ดีเขาก็หมุนเหมือนกัน อ่า
น็อตวา เหมือนหลอกจะออกขวานะแต่ว่าไปทางซ้ายนี่น็อตวาเปิดสวยๆไปที
หลอกหลอก
แล้วก็
จอมหม่งได้ครับมาได้อยู่ที่คาร์นอลรวยครับ บนให้ข้างให้กลางมาแล้วจอม จอมสาดขึ้นไปเลยเทียโรนหม่งชงได้แล้วจอมมารับอีกทีจอมมารับ
นี่เก็บเก็บเอ้ยโอ้โหเออดักได้ไว้โดยน็อตวาเปิดยาวขึ้นมาเจสิกมงให้กับโจพานุพงศ์
จอมมารับจอมแตะ ได้แล้วครึ่งแรกโอเค
ยังติดเอ้ยโอ้โหแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์
โหผมบอกเลยว่าทันกันทุกจังหวะจริงนะ
โอ้
จังหวะจบสกอร์ถือว่าน้อยมากแต่ก็มีทีทันเดอร์เมื่อกี้ที่ได้หลุดไปยิงหนึ่งที
ใช่ใช่ เออ
ก็เกือบเหมือนกัน เกือบไปเหมือนกัน
เอ็มเอส ชลบุรีเนี่ยเห็นยังไม่มีจังหวะแบบเนี้ย
เป็นไงคุณ อ่าเป็นไง
เดี๋ยวมาทีมาเป็นลูกเลยมาเป็นเออมาเป็นลูกเลยแบบ
เฮ้ยมาเป็นลูกเลยเหรอ มาเป็นลูกเลยเหรอ <laughs> ลูก
<laughs> มองว่าเป็นลูกแบบสกอร์ไงหนึ่งลูกอะไรอย่างเงี้ย
คิด ไม่ดีนะมาเป็นลูกเลยอะไรมาเป็นลูกเลย
เฮ้ย โอ้โห
อะ
ผมพูดไม่ชัดหรือคุณคิดไม่ดีเนี่ย
โอ้ยลูกบอลไงก็มาเป็นลูกบอลอ่า
เออลูกบอล นี่ทั้งสองทีม
เป็นไงคุณ
บางคนอาจจะงงว่าเอ้ยทีมอะไรวะ อี ดี Blue Burgundy
อ่าทีมอะไรคุณ
จริงๆก็คือเลบันเต้
เลบันเต้นะ
เออเลบันเต้นะก็คือเลบันเต้ก็คือทีมใน
ก็คือทีมในสเปนอ่า
สเปนอาจจะทั้งสองทีมใช้เหมือนกันด้วยแผนหรือเปล่าเออ
อ่าใช่โอ้แต่คุณต้องมาดูตัวที่เขาจัดมาอีกทีนี่ของชลบุรีนะ โอ้ก็เวียร่ามาดินี่
เวียร่านี่ของดีนะ
ของดีนะ
เออนี่ถ้ามามาแพ็คต่อไปเนี่ย
เราเปิดมา
จะมาวันอะไร
เรามา
เปิดก่อนได้เปรียบต้องต้องออกหน่อยแล้ว
ต้องมี อ่า
เออ
มาดูเกมต่อครับครึ่งหลังมาแล้วครับ ใครจะคว้า ห้าพัน บาทไปรอชม
อ่ามาดูกันเจสิกเปิดขึ้นมาแหมยังเสีย
เกมตัดสิน มาถึงติดเลยนะติดทีทันเดอร์เลย
อืม ใจเย็นใจเย็น
เทียโรนมากลางคานโตน่ายกมาเทียโรนครับ
เฮ้ยง่ายไปโอ้โหเป็นไงล้วงจากตีน
จับหนึ่งจังหวะโอ้โห ล้วงจากตีนเลยอ่ะ <laughs> นี่ไงล้วงจากตีนมาแล้วคานโตน่ารวย
<laughs> เออ
เทียโรนชงมาให้จอมคาทาครับจอมคาทาออกมาซ้ายเทียโรน
เฮ้ยเสร็จเรา
เปิดม่วงๆแล้วบอกจ่อๆโอ้โห
โอ้โห นี่ ผมว่าวันเนี้ย ถึงทางตันแล้วว่ะ
ทางตันเลยเหรอ
เออ
มันบอกไม่เข้าได้ไงเนี่ยคุณ
ก็คุณไม่คมไงยังจะถามอีก
ไม่คมเหรอโอ้มันจ่อแล้วนะ
อ่า
จอมคาทาบอกลูกนี้ออกไปอย่างน่าเสียดายครับแหมเกือบจะเป็นทีทันเดอร์ที่ขึ้นนำไปก่อนนะในครึ่งหลัง
อ่าฝั่ง เอ็ม เอส ชลบุรีต้อง
ต้องปราบแล้ว
ต้องแก้กันหน่อยแล้วว่ะเออปล่อยให้เขามาหม่งจ่อๆ
ต้องแก้แล้ว ไม่ได้นะ
งี้ได้ไงเนี่ยแล้วฝั่งนั้นมันคือฝั่งใครวะฝั่งแบ็กซ้ายนี่ว่ะ
ฝั่งแบ็กซ้ายฝั่งแบ็กซ้ายเฮ้ยฝั่งแบ็กขวาดิวันวิซาก้าเมื่อกี้ปล่อยเปิดอ่ะ
เออเฮ้ย แต่ว่าฝั่งซ้ายไม่ประกบไงเออปล่อยเขาเข้ามามง
อ๋อไม่ประกบตัวนี่ไม่ประกบตัว อ่าแก้แล้วต้องแก้แล้ว
เอ้ยไอคนเนี้ยจูเซเป้เบโกมี่ป่ะถ้าฝั่งซ้ายเออเหมือนเขาจะเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวา
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ ผมเล่นได้สองตำแหน่งเลยนะ
อืม
คนเดียวควบสองอันเลยเหรอ
ผม ผมเปิดฟุกได้มาตัวหนึ่งแต่ว่า
เฮ้ยเก่งไหมคุณใช้ไหม
ไม่เข้ามือ
<laughs> แล้วคุณ
ยืนเซนเตอร์ได้ด้วย
ใช่เหรอ
เออถ้าจำไม่ผิดนะ
แผงหลังนี่เอาหมด
เออ
คุณใช้แค่กองหลังคุณไม่ใช้เบเกอรี่อะ
เอ้าผมก็ต้องใช้ไอ้นี่ดิ
อะไร
อ่า epic มิเกลซินแวต
จ้า โอ้หนักเลย
คู่กับเวดบาว
หนักกว่าเดิมอีก
<laughs> จริงเหรอ
<laughs> หนักกว่าเบเกอรี่อีก
อ่ะแล้วนี่มาดูฝั่ง เอ็ม เอส ชลบุรี เป็น turn บุกของ เอ็ม เอส ชลบุรีเปิดโดยเจสิกเปิดยาวขึ้นมาแล้วให้น็อตวาหม่งตั้งได้
นี่คาโตน่าเลยบอกยิงเลย
เฮ้ย
โอ้โหผมนึกว่าเดวิดแฮมปะเนี่ยเมื่อกี้
จะ จะมาลักไก่อะไรเหลาปิดแล้ว
ไม่ใช่คนละไก่แบบนั้น เอามาทา ดีทันเดอร์ขึ้นมาทางขวาโอ้โห
เสร็จเราไปชลบุรี
และได้ไหมจอมทายังคงดักไว้ได้เอ้า
เอาได้ว่ะได้ว่ะ
ลั่นมาจอมทาจอมทา
น็อตวาโอ้ยดึงสวยเจสิกเจสิกจะมา
จอมทานี่ไงจอมทายังอยู่
สับขาหลอก
เปิดขึ้นมาครับ
โอ้ จอมแม่ง
ดูดิเก็บได้หมด
ขอเรียกว่า ขอเรียกว่าจอมขัดใจได้ปะ
จอมขัดใจเลยอ่ะ
<laughs> เอ้ยมันตัดทุกจังหวะจริงๆอ่ะโอ้โห
เอ อ นึกว่ามีใยแมงมุมเลยนี่ไงจอมทามาโอ้โหหลอกไปหนึ่งที หลอกไปอีกทีชิปป่ะโอ้โห
เอ้ยง่ายไปโอ้โห นี่เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ทำให้เห็นเลยว่าดวงดวงตกแล้วนะ
ได้มงจอจอ ดวงตกเหรอ
เออจังหวะ
สองจังหวะเน้นๆนะ
เออนี่เรียกว่าดวงตกแล้ว
ถือว่าเข้าแก๊ปเข้าสู่ทุกอย่างแต่แค่เปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้ครับสำหรับทีทันเดอร์
อ่ะ มาดูเกมบุกของฝั่ง เอ็ม เอส ชลบุรีบ้าง
เออบุกเมื่อไหร่อ่ะยังไม่เห็นเลย
เอ้ยก็ก็พยายามอยู่ไงเออใจเย็นๆดิพยายามอยู่
อ๋อ โอเคเนี่ย เนี่ยทีทันเดอร์มาโอ้ยไม่ต่าง มา
อ่ะน็อตวามงกลับมา เจสิกได้บอลจะออกซ้าย
โอ้โดนจอมกระทาไต่อีกแล้วครับจอขึ้นมาบนคานโตน่า
เอ้ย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 โอ้โห
ล็อกหนึ่งทีโอ้โหชิปมาล่างสวยมากเกียร์โลน เกียร์โลนออกมาคานโตน่ารวย วนก่อนคืนหลังมาเกียร์โลนให้เข้ากลางง่ายไปนิดนึงครับนี่จอมอีกแล้ว
โอ้โห อ่าเสร็จเราไป โอ้โห อะไรวะ
เอ้า
เอ้ยจังหวะนี้น็อตวาให้สวยเออไปโจพานุพงศ์โจพานุพงศ์
มา นี่ไงนี่ไงนี่ไงคันโตน่ายังมาครับยังทันอยู่
เฮ้ย เอ้ยโอ้โหยังไม่ออกด้วย
จอมจะหม่งกลับหลังไม่ได้ครับ มา
นี่
นี่ไงจอมอ่านขาด
โอ้โหไปยืนหลังเขา
จอมอ่านขาดทุกดอก
ใครวะกองหลังคนไม่เกี่ยวเหมือนผมยาวๆอ่ะ
เนต้าไหม
เออเออน่าจะใช่
เออน่าเนต้ามาครับเยโรมาทางขวา เจาะเข้ากลางมาจอมจอมทารอแล้วยิงไปเลย
โอ้ยน็อก
ถามจริง
น็อก
ผมถามจริง
น็อก โอ้โห
เต็มหน้าเลยเทียโรนรอชิปมาลูกนี้ก็ยังติดครับ
โอ้โหดักด้วยอก
นี่
นี่น็อตวาได้ออกไปทางซ้ายที่โจพานุพงศ์พาบอลขึ้นมาพาบอลเข้ามาในเขตโทษแล้วเปิดเข้ามาโอ้โหมงนี่ไง
ยังไงยังไง ยังไงโอ้โห
เป็นไง
ครั้งเดียวเข้ากรอบเลยเหรอ
เป็นไง โอ้โหก็เออมาแบบคมๆ
ทักทายกันแรงไหมปะ ทักทายกันแรงไปแต่ถือว่าชมัยก็ยังช่วยไว้อยู่
เรียกว่าส่งสัญญาณเตือนแบบ
เป็นไง
อันตรายเออที่ยื่นใบ
อันตรายเลยเหรอ
warning แล้วเอ
ไววอร์นิ่งเลยเหรอ
อ
โอ้โห
นี่ขนาดเป้นะเมื่อกี้เป้หม่งนะ
เป้หมกแล้วถ้า
เออถ้าเป็นฮาแลนด์นะ
เป็นไง
รู้เหลือง
ไม่เหลือไม่รู้เหลืองเลยเหรอไม่เหลือ
เออ
นี่ครับต้องมีการจัดทัพเล็กน้อยสำหรับ เอ็ม เอส ชลบุรี
นี่แล้วส่งราฟาเอลเลอาลงมาด้วย
เนม่าไปพักก่อน
มีความเร็วมีความสูง
อืม มีความสูงไม่มีความ
แต่ไม่มีความคม
<laughs> ไม่ใช่สิ ไม่มีความคุณจะลงมาทำไมล่ะ
<laughs>
เอ้าแต่ของนี่ครับทีทันเดอร์แปลกนิดนึงครับ
เออ
เบคแฮมเล่น second striker ได้ไง
อาจจะเปลี่ยนหรือเปล่า
เล่น เอส เอส ได้ไง
เออลองดู
แล้วเขาตัดสินใจเอากูเหลียบเล่นกลางนะ กับ ซี เอ็ม เอฟ
เฮ้ย เอางี้จริงเหรอ
เออ อุ๊ย อุ๊ย ผมเห็นใครอะไรเจออะไรอ่ะ เจออะไรอ่ะคุณรู้จักไหม เจอลื่น เฮ้ย ไม่ใช่ เจอลาด เจอลาดแซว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 
เฮ้ยแซวแรงแซวแรง
แซวนิดหน่อย ผมรู้สึกว่าเขาจะมาคุมลิเวอร์พูลไง
โอ้โหคุณว่ามาจริงเหรอ
ตัวนี้เด็ ผมเชียร์เลยนะ
<laughs> เรียก เรียกแช่งดีกว่า
<laughs> เอาแช่งเหรอ ตำนานก็ต้องคุมลิเวอร์พูลสิ
จะปลุกหงก็ต้องใช้หงอยู่วะ
เออ เออ ตำนานเออ
เออ
มาดิ
นี่ แล้วมาดูจังหวะ เปิดเตะมุมของ เอ็ม เอส ชลบุรี น็อตวา
อ๋อครับ
เอาวะ เอาหน่อย
ยังไง
น็อตวา เรียกเพื่อนอยู่ เรียกเพื่อนอยู่นี่เป็นไง
ออกมาดีมา
ออกมา นี่หลอกแล้ว โอ้โห
เอาแล้วเออโลยังไม่ได้ครับ แล้วจะสวนหรือเปล่าทีทันเดอร์ก็ยังไม่ได
จะสวนอะไร จะสวนอะไรดักไว้หมดแล้ว
้
อ่ะลุยต่อ
โอ้โหเปิดงี้เลยเหรอ
เปิดเข้ามาโหยมงสวยนี่จับแล้วก็ยิง
เฮ้ยเปิดงี้เลยเหรอเฮ้ยโอ้โห สวยนี่
แม่
จอมกระทาอีกแล้ว
โอ้โห ผม
จอมกระทา
พูดพูดนำไปก่อนแล้วจับแล้วแต่ไม่ได้ยิง
<laughs> เออ เฮ้ยดียิง คนดีคนเดิมจอมกระทาเกมรับแน่นมาก
เออ ชลบุรีเน้นครองบอลแบบชัวร์มากขึ้นนะเออ
และนี่ไง ชัวร์เหรอ จอมตัดมาแล้วครับแล้วหน้ารวยออกมาเทียโรนโอ้โห
เดี๋ยวรู้นี่เป็นไงล่ะ ชัวร์ไหมล่ะ
เทสดีมาก
นี่เปิดไซส์ก่อยคุณน่ะ
ใส่ก่อยใส่ก่อย
เอ อ
มา
น็อตนี่อยู่ที่เจสิก
จอมจะดักไม่ได้ครับ จอมไม่ยอมโอ้โห
โอ้โห ดักดีว่ะ
แล้วสาดขึ้นมาครับทีทันเดอร์ได้ไหม ไม่ได้ครับ
อ่ะโจพานุพงศ์อยู่กลางสนามยิบเข้ามา
แล้วจอม <laughs> สวิตช์ยังไงมาจอมตลอดเลยวะ ผมงงว่ะทำยังไงวะ เรา เรา เราทำกันได้ไหมอย่างเงี้ย
เออ
สวิตช์มาแล้วเป็นคนนั้นตลอดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปดูเทปนี้ซ้ำอีกสักหลายๆรอบ ดูว่าจอมมันเล่นยังไงของมันวะ
<laughs> ซึมซับเกมรับนี่เนี่ย <laughs> มาเออมาอีกแล้วดูจอไปกันนะมาอีกแล้วเราจะได้จอมจอมมาจอมขบวนว่างจอมขบวนว่างจอมแล้วจอจอเรียบร้อยครับ
เหมือนจอมแม่งเหมือนแม่งอยู่ทั่วสนามอ่ะ เออ เออ เฮ้ยเฮ้ย
ทีทันเดอร์
เรียบร้อย ชลบุรีนำหนึ่งศูนย์
ไม่ใช่ทีทันเดอร์นำหนึ่งศูนย์ยิงโดยเทียโรนยิงด้วยทีเดมเบเล่ยิงไปอีกหนึ่งทีเอาโห
<laughs> โอ้โห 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 หลายที
หลายที
โอ้โห
หลายทีเหลือเกินทีแล้วทีเล่าเป็นทีทันเดอร์ครับที่ออกนำหนึ่งต่อศูนย์ในนาทีเจ็ดสิบแปด
ทีแล้วทีอีก โอ้โห จอมคทีส่งให้ทีอโลน
ไม่ใช่ <laughs> แล้วนาทีนะรวย <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
นี่จังหวะนี้ครับดูครับต้องชมจอมทายนะลูกนี้เลี้ยงไม่มีใครหยุดเขาอยู่แล้วตบเข้ากลางมาเป็นเทียโรจบสกอร์ไป
โอ้โหต้องให้ต้องให้ มาดี
นาทีเจ็ดสิบแปด
อ่ะแต่ว่าเวลายังมีเออ
อ่า
เดี๋ยวดูเอ็ม เอส ชลบุรีนี่
โอ้ยนำนาทีนี้นี่ก็
เอาว่ะ ต้องมีแก้เกมกันหน่อยแล้ว
ขาข้างหนึ่งนี่ห้าพันบาทแล้วนะขากับมือยื่นมานะ
เออ แต่ขาสองข้างของ เอ็ม เอส ชลบุรีก็อาจจะขัดไว้อยู่ไง
อ๋อขัดไว้อยู่เหรอ
เออ ยังก้าวไปได้ไม่เต็มนะ
อ๋อแต่คุณก็รู้ว่าเจ็ดสิบแปดแล้ว
เอ้ย
นาทีนี้เอาละครับแต่มันเราต้องมาดูกันว่าทีทันเดอร์จะคว้าชนะนี้ได้หรือไม่
เออต้องนี่ต้องดันแล้วว่ะ ดันแล้วว่ะ สี่หนึ่งสองสามว่ะ
สิบนาทีสุดท้ายเกมนี้โอ้โหเอาแล้วแก้เกมมันยกใหญ่
อุ้ยระบบเนี่ยระบบที่เราใช้เลย ที่แพ้อะ
<laughs> ถ้า ถ้าคุณคิดดูดิเขาเอาระบบนี้มาใช้เกมลุก <laughs> เราใช้ทั้งเกมมันจะเป็นรอดอะไร
เออ <laughs> แล้วเนี่ยผมว่าใครที่เล่น
เลยนะคุณ
สามสามอ่ะหรือว่าใครที่เล่นเนี่ยสามารถดูแท็กติกแล้วเก็บไปปรับใช้เออ
อ่า อ่าปรับใช้ได้ดูว่าโปรเขาแก้กันยังไงนะ
ใช่ นี่แล้วดู
อ่า นี่ไงจอมดักได้เอาแล้วครับจะคลองยาวหรือเปล่าสำหรับทีทันเดอร์ครับ
อะไรจะไปไหนนี่เอาว่ะโจพานุพงศ์
จะโยกโยกเอ้า
ให้มาที่เจสิกเจสิกแทงทะลุเอ้าหลุดหลุดแล้วนี่ไงบอกแล้วว่ามาโอ้โหเฮ้ยเจอหลาด
อย่าบอก อย่าบอกนะ โอ้โห เฮ้ยลื่นลงไปเลยเมื่อกี้
เป็นไงล่ะ โอ้โห ยิงโดยน็อตวา
อะไรอ่ะ ผม
เออ
งงเลยจังหวะนี้
สีเขียวเนี่ยน็อตนี่ดูวิ่งดูวิ่งดูน็อตวาเอ้าไม่ใช่ตัววิ่งว่ะ
โอ้โหโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้แต่ยิงดี
โอ้แต่ล็อกดีนะล็อกหลุดเลยโอ้เทแรกครับ
โอ้โห โอ้โหเป็นไง
ตอนแรก
สัญญาณเตือนครั้งแรกแบบ
โอ้โห
warning นี่ครั้งนี้ของจริง
ทีทันเดอร์อุตส่าห์ตัดมาได้จะลูกเขี่ยแต่ก็ไม่พ้น
เป็นไงประมาทได้ที่ไหนล่ะเออ
โจเนเวชชลบุรีตีเสมอนาทีแปดสิบโอ้
แล้วจะเอาอีกด้วยตอนนี้นี่มา
เฮ้ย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 ใจมาแล้ว
เจสิก
โห
มาน็อตวาน็อตวาตัดเข้าในยิงดิ
ใจเย็นดีทันเดอร์ ยังใจเย็นไกลไปยิงจังหวะนี้แล้วโอ้โห
ยัง โอ้โห เกือบไป
จะฝังในนี้เลยเหรอ
warning ใบที่สองมาแล้ว
โอ้ จะฝังตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวรู้
แปดสิบสองโอ้โหชลบุรีมาทีมามานี่มาทีมานะ
เอ อเขาเรียกว่าคลื่นที่มันซัดกระหน่ำ
อ๋อ ไปคลื่นทะเลอีกแล้ว
<laughs> เออ
อ่ะ ว้า ยันอยู่ไหมครับที่ทันเดอร์จังหวะนี้
อ่ะโจพานุพงศ์เล่นลูกเตะมุม
เล็งเล็ง
โอ้โหยังไม่ออกวะน่ะ
หยอดเข้ามาโอ้โหลอยลอยมาตักได้ครับเอาละจอมทา
เฮ้ยเราต้องลองเล่นลูกเตะมุมแบบนี้บ้างนะ
จริง
เออเพราะปกติอ่ะเวลาเราเล่นอ่ะเรามักจะใช้คนที่เปิดโค้งเข้าหาประตูนะอันนี้เหมือนเป็นมุมที่โค้งออกแต่ว่าเปิดค่อนข้างใกล้เออ
อ่าใช่ ยัดเข้าไปอ่าเอาแล้วเคลียร์มาแล้ว
เอาไปซ้อมได้เอาไปซ้อมได้
ทีทันเดอร์จอมทาเห็นขวาวิ่งแล้วแทงมาเทียโรจับบอลยาวไปหน่อยครับ
อะไรอะไรอะไรดักดิเรียบร้อยน็อตวาดักได้คืนนี่เนี่ยความชัวร์เห็นปะ
ความนิ่งเหรอความชัวร์
เออ
ดักได้ไหม กลางยังได้อยู่ทีทันเดอร์ได้ทีไหมนี่ได้เอ้ายังได้อยู่ครับจอมทาแย่งได้โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงเจสิกให้โจพานุพงศ์เปิดขึ้นไป
จอมทาได้ไหมไม่ได้
เจสิกมงได้อยู่ที่โจพานุพงศ์โจพานุพงศ์เพื่อนวิ่งไปแล้ว น็อตวาเปิดเข้ามา
ยังติดทีทันเดอร์จอมทาเบิ้ลมาเร็วครับอันตรายรวยจอมทาออกมาซ้าย
ไปไหนไปไหน
ซ้ายตรงๆ ชิงหนึ่งสองคณะรวยล็อกสวยโหเชียร์โรดยังไงลงล่างอีกโอ้โหตามช่อง
โอ้โหโอ้โหไปได้ไปได้ไงวะเฮ้ย อย่า
คาตานะรวยอ๋ออ๋อยังไงคาตานะรวย
นี่เป็นไง เป็นไง รับเลย โอ้โห
รีบยิงไปหน่อยจังหวะนี้
โอ้จะมาหลอดดาร์กกันอย่างนี้ไม่ได้หรอก
โอ้โหราชาความมืดเอ้าเอ้า
เอ อเฮ้ยมาว่ะไปเว้ย
เอ้า
น็อตวาโอ้โห
โอ้ โอ้โหเทียโรดโอ้ย
เฮ้ยมันแย่งมาได้ไงวะ
แล้วเคลียร์ออกมาครับทีทันเดอร์ได้อีกเพลหรือเปล่าทีทันเดอร์ยังได้อยู่แต่กลับขวามาจอบโอ้โหเจอล่า
เอาว่าดักได้เอ้ยเพสุดท้าย
โอ้จบเกมครับ
เพสุดท้ายไม่มี
เก้าสิบนาทีเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่ง โอ้โห เด่นผมต้องบอกนะที่เข้าตาผมนี่รู้สึกเกสิกกับอวตารนี่ถือว่าแบบอยู่ในซีนเยอะเหมือนกันนะ
อ่าใช่
ใช่
เสียดายนะเจสิกอ่ะมันไม่ยอมตั้งชื่อตัวเอง
อ่าใช
เอ่อพอเห็นในจออ่ะมันก็เลย
มันจะกลายเป็นชื่อนักเตะ
ใช่
อ่า
แต่ว่าโดดเด่นโดดเด่น
โดดเด่นเล่นดีโอ้จริงๆสองทีมนี้ก็เล่นดีทั้งคู่เลยนะ
เออ ใช่ใช่ จอมคาถาเนี่ยมันบังคับไงของมันว่าเหมือนมันมันอยู่ทั่วสนามไปหมดเลยเนาะ
ไม่รู้ เออ เหมือนแบบมีหลายมือจัดอะ
เออเอ้ยอาจจะเล่นหลายเครื่อง
เฮ้ยเครื่องเดียวได้เครื่องเดียวได้หลายเครื่องเลยนะกดยังไงได้หลายเครื่อง
เอา เหรอ เออ
อ่ะต่อเวลาพิเศษ
อ่ามาดู
นี่ โอ้โหสูสีแต่ว่าเกมรุกของทีทันเดอร์จะค่อนข้างแบบได้จบสกอร์เยอะแต่ยังไม่คมเท่าไหร่
ได้จบสกอร์เยอะแล้วไงก็หนึ่งหนึ่งเท่ากันอ่ะเออ
อ่ะโอเคยอม <laughs> ยอม
เออคุณแบบทีทันเดอร์เหมือนฟ้าผ่าที่แบบแปะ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 แล้วก็ปั้งทีหนึ่ง
อ่าเป็นไงแปะแปะเหรอล่าอ่างเลย อ๋อทีเดียวแล้วชลบุรีอ่ะเอ็มเอชนอ่ะ
ฟู ฟูแล้วก็ตู้มไปเลย
อุ้ย อันนี้เสียงอะไรเนี่ย <laughs> เออวู้วู้อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ เออโคตรเพ้อเลยเพ้อชิบหาย
เออไปใหญ่เหมือนกัน ไปไป ไปใหญ่มาวู้วู้แล้วอ๋อ อ่ะอุ้ยศึกภัยพิบัติธรรมชาติด้วยว่ะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหแล้วเอ้า
ศึกสายฟ้าเอาแล้วเอาจุดโทษเลยอ่ะ
เอ้ยคุณไม่รู้กฎเหรอ
เอาผมไม่รู้
เออ
ช็อกนิดนึง
จะไปรู้กฎได้ไงเราไม่ได้ต่อเวลาเลย
ว่าเราแพ้ได้เกมเลย
อ่ะมาดู
อ่ะเดี๋ยวเริ่มก่อนทีทันเดอร์ครับจอคาทา
คุณจะยิงฝั่งไหน
โอ้เขาเรียกซ้ายล่าง
เสร็จเรา
จอคาทา
นี่
ตีแกโหแม่นอย่างกับตาเห็นครับนำก่อนหนึ่งศูนย์ครับ
โอ้โหเหมือนจะพุ่งช้าไปหน่อยวะ
อ่าใช่
อ่ะคราวนี้มาดูฝั่ง
ทันเดอร์ออกนำก่อน แหมเอฟเอส
น็อตวาจะเป็นคนยิงโดย
คนยิง
ประธาน
ประตูตีเสมอในเกม
เออประธานเป้เรียบร้อยดิ
ซอยซอยซอย
นี่นี่โอ้โหเป็นไงล่ะใจถึง
ตรงกลาง ไอ้ถือเพิ่งตื่นจริงสำหรับ
เอ อ
น็อตวาลูกนี้ คนต่อไปใครครับ เป็นเป็น น่ารวยครับ
แล้วคนป้องกันคือเจสิก
เอาละ อันน่ารวยเลงนะครับ เลง เลงอ่ะยิงเมื่อไหร่โทรมา <laughs> อ๋อจิตวิทยาเหรอ
เขากำลังเล่นกับจิตวิทยาอยู่เออ
เอา ยังไง
เขาจะรอให้เวลาใกล้หมดแล้วค่อยยิง
เฮ้ย นี่คือจิตวิทยาขั้นสูงนะ
เออดูแล้วก็
แล้วซอยมาแล้วก็
เห็นไหมมันมีจิตวิทยามันมีผล
เรื่องคมๆจริง เหมือนคนรอก็แบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะยิงวะ
เออคนรอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจอ่ะ
อย่าให้นานเกินไปนะครับ
เฮ้ย อ่ะแล้วจะเป็นคนยิงลูกนี้เจสิก
อ่ะ
โดดเด่นมาทั้งเกม
รออีกไหม
โอ้โหท่ายืนแบบว่า
อ่าจิต จิตมาจิตกลับไม่โกง
นี่
โอ้แล้วเลือก
แล้วก
เลือก็
โอ้โหโอ
อ้าว้ ปอนเหมือนปอนรู้
ย
เหมือนรู้ว่าจะยิงไปทางนั้นไม่ไม่แบบนี้เลย
อย่าบอกว่าเหมือนรู้ก็แค่เดาถูกเฉยๆอย่าทำได้ใจไปหน่อยเลย
ไม่เผื่อใจเอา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  เอา เอาปอนรู้ มาเทียโรนครับจะทำให้บุรีรัมย์นำห่างได้ไหมเทียนเดอร์อ้าว
ง่ายไปโอ้โหจะมายิงกลางประตู
โอ้จะยิงตรงกลาง
นี่มันโจ้พานุพงศ์นะเว้ย
เฮ้ยเขากดไอ้นั่นเปล่าเขาอยู่เปล่าวะ
ฮะ โอ้โห
เขาไม่ได้กดเลื่อนเปล่า
จะมากลางประตู นี่ชลบุรี
อ๋อ อ๋อ มาเทียโรนแก้ตัวได้ไหม
แล้วโจ้พานุพงศ์ก็วิ่งมายิงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
แก้ได้ไหมโอ้ จากสถิติที่ยิงทั้งหมดเนี่ยผมยังไม่เห็นไปทางขวาเลย
เท่ากันละตอนนี้เท่ากันละเออ
ใช่ไหมเป็นซ้ายกับกลางโอ้ย สูสียันจุดโทษอ่ะคุณจอกทามาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ออกมายิงตรงกลางโอ้โห
โอ้โห นี่น็อตวาดักได้เนี่ยเห็นป่ะโจพานุพงศ์ปรบมือให้เลยเมื่อกี้
ถามจริง ตบมือให้เลยเหรอ
เออ
เอาแล้วเพื่อขึ้นนำครับ
เอาว่ะ
เพื่อขึ้นนำ
แล้วน็อตวายิง
จอมจอมโอ้โห
โอ้โห
ซ้ายรัวๆ
คนแล้วแล้วดูดิ
บีบหัวใจนะผมบอกให้ใช่
จะไปยิงแต่ทางซ้ายแบบวัดใจเหมือนกันนะ
โอ้ถ้าลูกนี้ไม่เข้าครับ จบเลยนะครับ ถ้าลูกนี้ทีทันเดอร์ไม่เข้าจบเลยนะครับ
แล้วคนเซฟจะเป็นเจสิก
อันโตน่ารวยครับ ความหวังอยู่กับคุณครับทีทันเดอร์
เออ ผมว่าน่าจะไม่ยิงกลางแล้ว เอาเซฟไปที
แล้ว คันโตน่ารวยมา
เซฟไปที เรียบร้อย
ขวา โอ้โหขวาลูกแรก เอาแล้ว ลูกตัดสินแล้วคุณ
แล้วคนตัดสินลูกนี้ก็คือเจสิก
โอ้โหมาเร็ว
เอาวะโอ้โหยิงอย่างไว เรียบร้อยเข้า
แล้วยิงทางเดียวกัน
โอ้โห
เรียบร้อย
เป็นไงล่ะ
เป็นชลบุรีเป็นชลบุรี
โอ้โห โอ้โหเรียกว่าเกือบดับแต่กลับมาได้
คว้าชัย โหนี่ยิงทางเดียวกันเลยนะ
โอ้โห
ยิงเดียวกับคันโตน่ารวยเลย
ใจมันได้
โอ้โห แล้วเป็นเอ็มเอสชลบุรีครับคว้าเงินรางวัล
นี่
ห้าพัน บาทไปได้สำเร็จครับ
นี่ดูน็อตวานี่ก็คือเหมือน
แหม อ่า
เอ็ม วี พีของฝั่งนี้เลยนะ
เอ็ม วีพียิงตีเสมอด้วย และยิง
เออ
จุดโทษเข้าแทบไม่พลาด อ่า ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม เอส ชลบุรีนะครับ ที่คว้าเงินรางวัลไปได้ ห้าพัน บาท ได้อันดับหนึ่งไป
อ่า แล้วสำหรับทีม T Thunder
เป็นไงคุณ
เออ ไม่ต้องเสียใจ
ไม่ต้องเสียใจ
ได้ไป สามพัน บาท เออแต่ก็ลงตัวนะ
อ่า เป็นไง
สามพัน สามคนก็แบ่งคนละพัน
<coughs> เนี่ยห้าพัน แบ่งยากกว่าอีก
เออ ห้าพัน แบ่งยากกว่าอีก
เป็นงั้นไปอีก
เอ
<laughs> อ่า
อ
แล้วก็ทีมที่สามร่วมนะครับ ท็อป ดาร์ก ดำ แล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ด
ดาร์กดำนะ
ดาร์ก ดำ
โอเค ดาร์กดำ
<laughs> ท็อป ดาร์ก ดำ แล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ดก็แสดงความยินดีกับทั้งสี่ทีมด้วย
เออ
แล้วก็ขอบคุณที่ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ
ใช่แล้ว อ่าส่วนนี่อย่าเพิ่ง
ขอบคุณนะครับ เป็นไงคุณ
ส่วนคนที่ไม่ได้รางวัลสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ต้องเสียใจ
อ่า อ่า
มันมีอีกรายการหนึ่ง
เป็นไงรายการ
เออ สามสามท้าประลองเย็นวันพุธ
ใครอยากมาลอง
มีรางวัลนะ
อ่า มีรางวัลให้
เออเข้าให้ทันชนะได้มีรางวัล
ไม่ได้ ไม่ได้มีฟรี ไม่ได้ฟรีนะเล่นก็คือแบบมาเล่นฟรี
เออ ชนะได้แล้วแบ่งกันลงตัวด้วยแบ่งเป็นคนๆไป
แต่ว่าเราให้ ลงตัวด้วยเหรอ
เออชนะได้ก็ไปคนละสามร้อยเก้าสิบทอง
อ๋อ คือเราให้คนๆนะ แต่แต่ยากแหละชนะเราอ่ะ
เออจริงๆเราก็เจตนามาแจกแหละ
เออวันพุธ <laughs> พูดอย่างนี้อีก <laughs> เราซ้อมกันจริงจังอ่า
<laughs> เออยังไงก็ฝากติดตามด้วยรายการสามสามท้าประลอง
ทุกวันพุธ อ่า แล้วก็
วันพุธกี่โมงวะ
วันพุธห้าโมงเป็นต้นไปโอ้คุณผู้ดำเนินรายการจริงปะเนี่ย <laughs> อ่า
อ่าห้าโมงเป็นต้นไป เออ แล้วก็วันพฤหัส
อย่าลืมเลยรายการนี้ต้องฝากเลย
อีกรายการหนึ่ง เปิดก่อนได้เกลือ
เปรียบเปิดก่อนให้เปรียบเลยคืออะไรล่ะ
เออ โอเค แล้วก็
ไง
อาจจะมีซีซั่นสอง
ซีซั่นสอง
เออรอ
ซีซั่นนี้เงิน เงินรวมหนึ่งหมื่น ซีซั่นสองเป็นไง
อาจจะเยอะกว่าก็ได
เฮ้ย เป็นแสนเลยเหรอ
้ โอ้โห อาจจะแบบระดับโลกแล้วไง
เฮ้ยเวอร์ไวเหรออ๋อจัดไปนู่นเลย
ว้าวเออ
ไปเรื่อย
<laughs> เออ ไปเรื่อย
อ่ะ
โอเควันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน
อ่ะ ขอบคุณมาก
พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ